สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจลงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับ วันนี้จะมาโชว์ผลงานนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ มีเรื่องกันแผ่นพื้นนะครับ เสารั้วสี่นิ้วสามนิ้วนะครับ มาให้ดูครับงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้นะครับ ลูกค้าเราสั่งชุดใหญ่เลยนะครับ จะมีแบบตัว แผ่นพื้นนะครับ ความยาว สิบสองเมตรสี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเสารั้วสี่นิ้วนะครับ ความยาว สิบสอง เมตร ตัวที่สามก็จะเป็นเสารั้วสามนิ้วนะครับ ความยาว สิบสอง เมตรเหมือนกันนะครับ สามเซตเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแผ่นพื้นนะครับ จะมีทั้งหมดหกร่องนะครับ นี่นะครับหกร่อง สามารถทำแผ่นพื้นได้ตั้งแต่ความยาว สองเมตรสามเมตรสี่เมตรได้หมดนะครับ แล้วก็มีตัวกั้นระยะมาให้นะครับ ตัวกั้นเนี่ยเราจะเจาะรูไว้ทั้งหมดนะครับเจ็ด เจ็ดรูนะครับ เพื่อไว้ใส่ลวด PCY นะครับ ลูกค้าก็เลือกใส่ได้ครับสี่เส้นห้าเส้นเจ็ดเส้นนะครับ แล้วแต่ดีไซน์ความแข็งแรงเลยครับ ตัวโต๊ะนี้ก็ปรับตั้งระดับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาดูตัวคานปาดนะครับ คานปาดตัวแผ่นพื้น นะเมื่อเทตัวคอนกรีตที่ลงตัวแบบแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวคานตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์เขย่านะครับ แล้วก็ตัวคานนี้ ไล่ปาดผิวหน้าให้เรียบเนียนนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวเสารั้วสี่นิ้วนะครับ ความยาว สิบสอง เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเจาะรูนะครับ ไว้ไว้ร้อยลวด PCY เนี่ยทั้งหมดสี่รูด้วยกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด สิบห้า รางนะครับ ถ้าทำสองเสารั้วสี่นิ้ว สองเมตรเนี่ยนะครับ จะทำได้ทั้งหมด เก้าสิบ ต้นด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูรูร้อยลวด นะครับเราร้อยลวดหนามนะครับ จะทิ้งช่วงกันทุกยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคานเขย่า นะครับคานเขย่าเสา รั้วนะครับจะใช้ร่วมกับตัวแผ่นพื้นไม่ได้นะครับ จะต้องใช้แยกนะครับ แต่สี่นิ้วกับสามนิ้วเนี่ยจะใช้ร่วมกันได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเสียบรูร้อยลวดหนามนะครับ จะเสียบครั้งเดียวทะลุแบบเลยนะครับ ก็คือทะลุทั้งสิบห้ารางเลย นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นตัวกั้นตัวกั้นระยะนะครับ ตัวกั้นระยะนี้ก็จะมีทั้งหมด รูร้อยหนามสี่รูด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กคาด ตัวกั้นระยะนี้ก็สามารถปรับระดับความยาวได้นะครับ ตัวนี้เป็นสี่นิ้วนะครับ แล้วก็จะมาดูตัว สามนิ้วนะครับ สามนิ้วก็จะสองเส้นนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกันแต่แค่เดินลวดแค่สองเส้นแค่นั้นนะครับ โอเคก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับเพจลงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับขอบคุณครับ